1 เปลี่ยน
ไปทูตสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้สักวันจะได้ชัยฉันไม่แค่อะไรแม้สวงสวรรค์จะลืม
อินทรีจากหนองพวง 11 เปลี่ยน หนองพวง 11ขอการร้องขอการส่งกลับทางสายแพทย์เปลี่ยน
แต่ฉันที่เราคิดได้ไปเพื่อจะเคียงข้างเธอขอแค่เพียงได้เจอฉันนั้นต้องกา
ตำแหน่งที่อยู่ พิกัด
ร
November Papa 12345678 พิกัด
จะอยู่ ใช้ชีวิตไม่ใช่รอดตาย
November Papa
ไม่วันวันใช่ที่ได้มา
12345678 คลื่นความถี่วิทยุ
ต้องยอมชั่วช้า มันไม่ได้แปลว่าฉันท้อใจ
5200 นามเรียกขานอินซีหนองพวง 11 ความเร่งด่วนในการส่งกลับ
หลังเรื่องอยู่ตาย แล้วมาผ่อนคลาย
ด่วนที่สุด ความต้องการเป็นพิเศษไม่มี
สงครามพรุ่งนี้ฉันอาจต้องตาย
จำนวนผู้ป่วยเจ็บ
เขาว่ากันว่าก่อนศึก
แยกตามประเภทผู้ป่วยเดินไม่ได้นอนเปลหนึ่งราย
ครั้งไหน ควรรู้ให้ดีว่าเรานั้นทำเพื่อใคร
ความปลอดภัยของพื้นที่ ไม่มีค่าศึก
รู้เดียวที่ฉันต้องการปกป้องใช่ไหม
การทำเครื่องหมายตำแหน่งรับส่งผู้ป่วย ค่าสัญญาณ
ด้วยรักที่ไม่ได้ใจ
สัญชาติและสถานะของผู้ป่วย
ฉันพร้อมจะสู้ต่อไปทูตสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ชัยฉันไม่แค่
ฐานบกไทย การปนเปื้อนของสารเคมี NBC ไม่มี ลักษณะภูมิประเทศเป็นลานกว้างประมาณ 150 คูณ 200 เมตร บริเวณโดยรอบมีต้นไม้สูง 8 เมตร ทางทิศเหนือห่างออกไปประมาณ 3 กำมือมีภูเขาเปลี่ยน
อินทรีทราบให้ทำการตั้งสนามฮอเปลี่ยน
รับทราบรับปฏิบัติเปลี่ยน
ชุดตั้งสนามฮอ